กรรมการยุติทันที ก้องนภาปิดเกมโคตรโหด นักชกญี่ปุ่น กระชากแชมป์ถึงถิ่น การแข่งขันคิกบ็อกซิ่งรายการเดอะน็อกเอาท์ที่สนามกีฬาแห่งชาติโยโยกิ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา คู่เอกของรายการก้องนภาวีรศักดิ์เล็ก ผู้ท้าชิงชาวไทย พบกับโยตะชิเกโมรินักชกเจ้าถิ่น เจ้าของเข็มขัดแชมป์น็อกเอาท์เรดรุ่นไลท์เวท เปิดฉากยกแรกแชมป์ชาวญี่ปุ่นกดดันใส่ทันที ด้วยการเดินเข้าหามีลูกเตะขวาลำตัวขณะที่ก้องนภายังไม่บุกมากนักอาศัยเตะตัดล่างและมีหมัด 1-2 ตอบโต้ปลายยกมีการแลกหมัดเดือดเกิดขึ้น ยก 2 ก้องนภาออกมาเดินบทหนักทันทีเตะซ้ายนำก่อนตามด้วยหมัดหนักๆเล่นงานต่อเนื่องก่อนได้จังหวะซ้ายตรงส่งชิเกโมริหล่นลงไปให้กรรมการนับ 8 ก่อนกัดฟันลุกมาสู้ต่อแต่ก็โดนหมัดชุดเล่นงานอย่างหนักหน่วง ยก 3 ก้องนภาเดินลุยใส่ทันทีกระโดดถีบก่อนตามด้วยหมัดซ้ายเต็มๆจากนั้นมาได้จังหวะฮุกขวาเข้าปลายคางทำเอาแชมป์ชาวญี่ปุ่นหงายท้องลงไปกองชักเกร็งทำให้กรรมการตัดสินใจโบกมือยุติการชกไปในที่สุดด้วยเวลา 26 วินาทีของยกที่ 3 จากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้ก้องนภาวีรศักดิ์เล็กนักมวยไทยวัย 32 ปีกลายเป็นแชมป์น็อกเอาท์เรดรุ่นไลท์เวททันทีพร้อมทั้งเป็นการครองแชมป์อีกครั้งบนแผ่นดินญี่ปุ่นหลังก่อนหน้านี้เคยคว้าแชมป์ K1 และแชมป์ครัชรุ่นไลท์เวทมาแล้ว